เชิญทุกท่านติดตามรายงานพิเศษในเรื่อง เทศบาลนครแม่สอดสร้างความตระหนักรู้สู้วิกฤตโควิด -19 ค่ะ
จากสถานการณ์ปัจจุบันโรคติดเชื้อไวรัสโควิดในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอด ซึ่งมีทั้งกระแสผู้ติดเชื้อที่เข้ามาพักอาศัยในพื้นที่ ที่มีทั้งนักท่องเที่ยวและผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ ซึ่งก็เป็นลูกหลานของชาวอำเภอแม่สอด โดยทางหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ก็ต่างให้ความสำคัญ โดยการแนะนำให้ผู้ที่เข้าข่ายปฏิบัติตัวให้ถูกต้อง เบื้องต้นควรเก็บตัวในที่พักของตนเองเป็นเวลา 14 วัน เพื่อเฝ้าดูอาการ หากมีอาการให้รีบแจ้งกับเจ้าหน้าที่ทันที และหากไม่มีอาการก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้ที่อยู่ใกล้ชิด และประชาชนในพื้นที่ อันเป็นการสร้างความตระหนักรู้ในความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยเช่นกัน
กิจกรรมต้องเขียนให้ตามวัตถุประสงค์ ของทาง เกี่ยวกับสุขภาพซึ่งตอนนี้เป็นเรื่องโควิดด้วยใช่ไหม มันก็ตอบได้ก็หมายว่า ของอสมก็ไปทำในหนึ่งอสมของดอนชัยก็ไปทำในจุดของดอนชัย
และในส่วนของเทศบาลนครแม่สอด โดยการนำของดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ได้มีการประชุมหารือ เพื่อรับมือสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด โดยดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ได้กำชับให้ส่วนงานที่เข้าร่วมประชุม ที่ประกอบด้วยกองงานที่เกี่ยวข้อง ผู้อำนวยการสถานศึกษาคณะกรรมการชุมชน หัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุ หัวหน้ากลุ่มสตรีแม่บ้าน หัวหน้าอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน หน่วยกู้ชีพกู้ภัย ผู้ประกอบการวินรถจักรยานยนต์ ให้เคร่งครัดในการปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค และรวมไปถึงการให้ความรู้กับคนในชุมชนอย่างถูกต้อง โดยให้ประชาชนหมั่นตรวจเช็คสุขภาพร่างกาย และหากมีอาการป่วยให้รีบเข้ารับการตรวจจากแพทย์ในสถานพยาบาลใกล้บ้านท่าน
ผมรู้ว่ายาย31ยายสบายมากลองหน้ากากไป ไอ้หน้ากากไว้สำหรับ ใส่กันฝุ่นนะกันฝุ่นและกันเชื้อโรคด้วย มา
โดยในการมอบเบี้ยยังชีพประจำเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ได้มีการตรวจวัดไข้และมอบหน้ากากอนามัยให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการที่เข้าร่วมโครงการ และได้มีการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ให้ทุกคนหมั่นล้างมือเป็นประจำ กินอาหารที่ปรุงสุกอยู่เสมอ และเวลารับประทานอาหารให้ใช้ช้อนกลาง อย่าใช้ช้อนร่วมกันเป็นอันขาด เพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด ด้วยความห่วงใยจากเทศบาลนครแม่สอด
ทาง เทศบาลโดยผมแล้วก็ จะมีหัวหน้าส่วนราชการเข้าประชุมกับทางกลุ่มต่างๆที่อยู่ในชุมชนไม่ว่าจะเป็น กลุ่มสตรีแม่บ้านกลุ่มอสมแล้วก็ผู้สูงอายุ รวมทั้งผอ.โรงเรียนในสังกัดเทศบาลทั้งหมด6โรงเรียน แล้วก็จะมี สยามกู้ภัย ศูนย์กู้ภัยต่างๆอพปรและวินมอเตอร์ไซค์เพื่อซักซ้อมแล้วก็เตรียม การตามที่ทางรัฐบาลและจังหวัดได้แจ้งให้ทางเทศบาล คอยระวัง โควิด -19 ซึ่งณวันนี้ ก็จากการสแกนและการตรวจสอบในพื้นที่ ในเขตเทศบาลยังไม่มีนะครับแต่ว่าเพื่อเป็นการป้องกัน ซึ่งทราบว่าในช่วงนี้เป็นระยะที่3ของโควิด แล้วก็เตรียมตัวไว้นะครับ ไม่มีแต่ว่าคิดว่าจะไม่มีในพื้นที่เทศบาลโดยมีการสแกนแล้วก็ มีการมอบนโยบายในการ ทำกิจกรรมลงไปในพื้นที่ รวมทั้งในเรื่องของ การบริหารงบประมาณในพื้นที่เพื่อที่จะให้เกิด ความคล่องตัวและเป็นไปตามวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาและป้องกัน ไม่ให้โควิดเกิดขึ้นในพื้นที่ของเทศบาลนครแม่สอดนะครับซึ่งทุกภาคส่วนก็ให้ความสำคัญเพราะถือว่า เป็นเชื้อไวรัส ที่รุนแรงในปัจจุบันนี้พอสมควร ผมเองในฐานะเป็น หัวหน้าของคณะผู้บริหาร เทศบาลนครแม่สอดก็เป็นห่วงใยก็ได้มีการ เตรียมการกว่า2 เดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับรวมทั้งได้มีการพูดคุยกับทีม นักลงทุนจากประเทศจีนทั้งฝั่งไทยฝั่งเมียนมาวันนั้นก็ไปได้คุยกับทางนายกเทศมนตรีเมียวดี แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องในฝั่งนู้นก็ไม่มีครับไม่มี ซึ่งก็เป็นห่วงว่าถ้าฝั่งนู้นมีฝั่งนี้ไม่มีเดี๋ยวก็จะโยงแล้วก็จะโยงกันไปจะมีปัญหาก็ได้มีการตรวจสอบแล้ววันนี้นะครับโควิดปลอดจากพื้นที่ของนครแม่สอดและเมียวดี แล้วก็จากการรับรายงานจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากเรื่องเกี่ยวกับการทำ ผ้าปิดจมูกนะฮะซึ่งวันนี้นะครับทางเทศบาลพยายามจะหาซื้อ ไม่ได้ครับหนึ่งไม่มีของสองแพงมากนะรวมทั้งแอลกอฮอล์ที่จะใช้ในการเช็ดไม้เช็ดมือก็ขาดตลาดเช่นกัน แต่ก็อย่างไรก็ตามวันนี้ทางรัฐบาลมีนโยบาย ให้ทางองค์กรท้องถิ่น ร่วมมือครับกับภาคเอกชนรวมทั้งในส่วน ของทาง ชุมชน ใน 3-4 กลุ่มที่ผมได้เอ่ยไปแล้ว มา ประชุมเพื่อหาแนวทางในการทำ ผ้าปิดจมูกเพื่อป้องกัน ไวรัสโควิด ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมรวมทั้ง ในโรงเรียนด้วยซึ่งวันนี้ได้เชิญผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาประชุมกัน ก็ขอให้สบายใจได้ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางกระทรวงมหาดไทย รวมทั้งนายกรัฐมนตรีและก็ผู้ว่าราชการที่มอบหมายงานทางนครแม่สอดกำลังดำเนินการอยู่ครับแล้วก็จะได้รายงานเป็นระยะในห้วงอาทิตย์หน้าว่าทางเทศบาลกับ หน่วยงานในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นชุมชนอสมกลุ่มสตรีแม่บ้านรวมทั้งโรงเรียนดำเนินการอะไรยังไงบ้างครับ
มาถึงช่วงนี้ค่ะ รู้สู้วิกฤตโควิด -19 นะคะต้องบอกว่าสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ตอนนี้เนี่ยแพร่ระบาดไปในหลายพื้นที่ทั่วโลก สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ คือการดูแลตัวเองขั้นพื้นฐาน ข้อแรกก็คือกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ แยกจาน ช้อนส้อม รวมถึงแก้วน้ำเป็นของส่วนตัวของเราเอง นี่คือข้อแรกส่วนข้อที่2ค่ะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ วิธีการล้างมือนะคะ ล้างให้ถูกต้องใช้เวลานิดนึงในการล้างมือ ล้างด้านหน้าฝ่ามือ ล้างหลังมือ ล้างข้อนิ้วมือ ล้างปลายนิ้ว ล้างข้อมือ ถ้าไม่สะดวกล้างมือ ให้ใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก็ได้ค่ะ แต่ว่าความเข้มข้นควรจะมากกว่า 70% ขึ้นไปนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งข้อค่ะ ดูแลสุขภาพของตัวเอง ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอให้ร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดี แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง ใครก็ตามที่มีตารางการเดินทางไปในประเทศที่เสี่ยง ไปในพื้นที่ที่เสี่ยง ขอให้งดหรือว่าเลื่อนการเดินทาง ถ้าคุณเดินทางไป ตอนที่กลับเข้ามาในเมืองไทย คุณจะต้องถูกกักตัวเป็นเวลาอย่างน้อยคือ 14 วัน แต่ถ้าคุณค่ะมีประวัติเดินทางไปในพื้นที่ที่เสี่ยงนะคะ กลับมาเสร็จปุ๊บมีอาการผิดปกติ สามารถโทรไปได้เลยค่ะ เบอร์นี้นะคะ 1422 จะมีรถพยาบาลมารับที่บ้านเลยค่ะ มาถึงเรื่องของหน้ากากอนามัยกันบ้างนะคะ วิธีการใส่ก็ควรที่จะใส่ให้ถูกต้อง ข้อแรกคือเอาสีเขียวออกด้านนอก สีขาวเข้าด้านใน หยิบหน้ากากอนามัยมาเสร็จปุ๊บ นี่สายค่ะ คล้องไปที่หูทั้งสองข้าง แต่ว่าสังเกตด้านที่อยู่ตรงจมูกจะมีลวดแข็งๆ อันนี้เอาไว้ตรงจมูกนะคะ แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้ คล้องที่หูสองข้าง ตรงที่มีลวดอยู่ตรงจมูกกดค่ะ ให้แนบไปกับจมูก หลังจากนั้นจับไว้แล้วดึงค่ะ ข้างล่างให้แนบกับคาง นี่คือวิธีการใส่หน้ากากอนามัยที่ถูกต้อง ส่วนเวลาถอดจากสายก่อน เสร็จปุ๊บ ถ้าคุณไม่ใช้แล้ว สิ่งที่สำคัญค่ะ ฉีกทำลายก่อน สายก็ได้ หรือว่าตัวหน้ากากก็ได้ ฉีกเสร็จปุ๊บ พับค่ะ เอาด้านสีขาวเข้าหากันแบบนี้ ม้วนและใช้เชือกคล้องเนี่ยมัดอีกทีหนึ่งและที่สำคัญค่ะ เวลาทิ้งขอให้ทิ้งแบบแยกขยะ เพราะว่าขยะชิ้นนี้ถือว่าเป็นขยะติดเชื้อค่ะ หลังจากถอดหน้ากากอนามัยทิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วย รวมถึงหมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างสม่ำเสมอค่ะ หรือถ้าคุณผู้ชมค่ะ สงสัยว่าตัวเองจะติดไวรัสโควิด -19 หรือเปล่า ถ้ามีอาการไข้ไอหายใจหอบเหนื่อย สามารถไปทำแบบประเมินความเสี่ยงการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ค่ะ เพื่อเป็นการคัดกรองเบื้องต้น